คุณทุกคนนะคะขอบคุณขอบคุณนะขอบคุณเอ็มเอ็มขอบคุณคุณทานดารานะเนี่ยสามคนพี่น้องตั้งใจมาทำเรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณนะผู้มีบุญบารมีทุกท่านเลยนะคะทั้งที่มาตอนนี้สดๆนะแล้วก็มาย้อนหลังนะขอทุกคนทุกท่านนะคะ เจอสภาวะที่ดีงามกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคือเจอสภาวะที่ดีงามก็ยิ่งทำให้เรามีความสุขสงบในตัวเองพอยิ่งมีความสุขสงบในตัวเองก็ทำให้เราเนี่ยเรียกนะเรียกทรัพย์สินเงินทองเรียกผู้คนเข้ามาหาเรานะคะเพื่อนๆจะรวยแบบเหลือเฟือรวยนะรวยมากๆอ่ะพอรวยมากๆแล้วเนี่ยในสภาวะตนเองอ่ะจะเจอสภาวะที่รวยมากๆแล้วมันก็เยอะมากๆอ่ะจนเพื่อนๆแบบ เออมันมันเยอะมากจนมันต้องแบ่งปันออกไปนะเมื่อเจอสภาวะเนี้ยเพื่อนๆจะหลั่งไหลนะสุขภาพการเงินการงานความรักผู้คนอ่ะจะหลั่งไหลมาหาเพื่อนนะใครที่มาเจอแตมในรอบนี้นะบอกเลยนะว่าทุกคน ไม่ไม่ไม่รวยไม่มีอ่ะเออมันไม่มีใครที่จะไม่รวยนะเพราะว่ามาครั้งเนี้ย